ติดตามสาระดีๆรู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจหลากหลายประเด็นใกล้ตัวกับรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทย สวัสดีครับคุณผุ้ฟังครับตอนรับคุณผุ้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองประชาการกองทัพไทยนะครับในช่วงเวลานี้คุณผุ้ฟังอยู่กับผมสิทธิชัยกำเนิดทองครับคุณผุ้ฟังครับในช่วงนี้ผมจะพาคุณผุ้ฟังขึ้นเหนือไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับเราจะไปติดตามในเรื่องราวของการพัฒนาพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่การเกษตรบนพื้นที่สูงเนี่ยนะครับคุณผุ้ฟังครับจะมีการพัฒนาอย่างไรต้องมีการวางแผนอย่างไรนะครับแล้วก็การเลือกพื้นที่ที่จะลงไปพัฒนานั้นเราต้องมีปััจจยออออะะไรรรในนกกกกาาาาเเเลลลลืืืบบ้้้้้งงแแวว็พพททีี่่หมมส เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยเรื่องราวต่างๆเหล่านี้กันนะครับกับนางสาวนันพัฒช,ชัยสวัสดิ์หรือว่าครูน้องนะครับเป็นครูกศนเที่ยมอเภอพร้าวนะครับในสังกัดของสํานักงานกศนจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับคุณครูน้องครับ สวัสดีค่ะครับก็อยากจะพูดคุยกับคุณครูเนี่ยนะครับในเรื่องราวของการพัฒนาพื้นที่การเกษตรในพื้นที่สูงเนี่ยนะครับก็คือทราบว่าคุณครูเองเนี่ยก็สัมผัสหรือว่าทํางานด้านนี้โดยเฉพาะเลยทีเดียวใช่ไหมครับเรื่องราวของการพัฒนาพื้นที่ในพื้นที่เกษตรที่สูงเนี่ยนะครับคุณครูน้องเนี่ยจุดเริ่มต้นนี้มาอย่างไงครับก็ขออนุญาต เรียนอย่างนี้นะคะว่าเป็นค,ร,นครูกสนททางานกศนมาอยู่ประมาณปีก,กว่าปีได้ค่ะคทีนี้บทบาทหน้าที่ของกศนเนี่ยรจริงๆแล้วเนี่ยเรามีกลไกลตัวหนึ่งที่อยู่ในพื้นที่คือศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงกันนะคะคที่มีหน้าที่ในการส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับประชาชนในด้านของการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอันนี้คือบทบาทหน้าที่ของเราทีนี้ด้วยศูนย์การเรียน ชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงนะคะเราตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ของสถานีพัฒนานการ,กรเกษตรที่สูงตามพระราชมณีดอยม่อนล้านเราจะมีอยู่ทุกหย่อมบ้านในพื้นที่ของโครงการสถานีเนี่ยนะคะคนอกจากภารกิจในการส่งเสริมงานการศึกษาของกศนแล้วเนะะี่ยค่ะเรายังมีบทบาทในการที่เราต้องสนองพระราชบัญญัติสนองในพื้นที่ฐานด้วยจากเนื่องว่าเราทํางานอยู่ใต้ร่มพระบารมีนะคะคก็ผลงานทุกชนิดหรือว่าการศึกษาทุกอย่างที่เรา ส่งลงไปในพื้นที่ต้องไปยกระดับและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนบนพื้นที่สูงอย่างมีคุณภาพค่ะอื mm hmm. แล้วก็สืบเนื่องด้วยภารกิจของตัวเนี้ยที่มันเป็นงานการศึกษาที่มีเนี่ยแล้วด้วยบทบาทแผนพัฒนาสังคมเศรษฐกิจแห่งชาติที่มีบทบาทในการเปลี่ยนแปลงไปทุกยุคทุกสมัยเนี่ยมันเลยทําให้การศึกษาของกศนต้องปรับตัว mm hmm. แล้วโดวยบทบาทหน้าที่ที่เราเป็นครูที่อยู่ในชุมชนอยู่แล้วอะค่ะ เราอยู่กับชุมชนเนาะเราอยู่กับชาวบ้านเราสอนผู้ไม่รู้หนังสือรเราสอนให้เขาคิดเป็นทํางานเป็นหาเลี้ยงเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคมันก็เลยทําให้เราจะต้องปรับเปลี่ยนการทํางานในการพัฒนาใหม่แล้วด้วยศตวรษที่สิเดที่เป็นการเปลี่ยนแปลงเน,ะนาะนโยบายเข้ามาพัฒนาก็คือการสร้งางนวัตกรรมในพื้นที่การยกระดับ,บโดยการนําเทคโนโลยีอะไรอย่างเงี้ยค่ะค เลยเป็นที่ไปที่มาให้เราจะต้องหาองค์ความรู้เหล่าเนี้ยมาเพิ่มเติมการพัฒนาทํางานอทีนี้เราเลยได้รับความอนุเคราะห์น,นะคะจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านน,นาเชียงใหม่ในการเข้ามาเป็นพี่เลี้ยงในการนําวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเหล่าเนี้ยค่ะมาพัฒนามาพัฒนาคนบนพื้นที่สูงในพื้นที่ของสถานีแต่ทีนี้เราจะทําอย่างไรให้ตัวงานตัวเนี้มันตอบโจทย์ มันก็เลยต้องมาร่วมกันคิดแผนร่วมกันดําเนินการร่วมกันบรรณาการเป้าหมายหลักคือพัฒนาและยกระดับด้วยทุนที่ชุมชนมีเนาะเพราะการเปลี่ยนแปลงหรือการพัฒนาเนะะี่ยค่ะถ้าเราไม่มองสะท้อนถึงมุมในทุนที่ชุมชนมีทุนในชุมชนก็คือ,อ,อภูมิสังคมที่ชุมชนเป็นใช่ครับวิถีวัฒนธรรมสังคมอะไรเงี้ยค่ะถ้าเราไปเติมแต่งจากข้างนอกมาแล้วมันไม่เข้ากับภูมิสังคมที่เขาเป็นน่ะ มันจะทําให้การพัฒนาและการต่อยอดมันเป็นไปด้วยความยากลําบากมันเลยเกิดแผนพัฒนาคุณภาพชีวิตบนพื้นที่สูงภายใต้คอนเซปต์ของโครงการม่อนลานโมเดลขึ้นมาค่ะอืแล้วก็ ร่วมกันบูรณาการกระทุกภาคส่วนไม่ใช่กสนละอะไรนะคะ <c oughs> มันก็จะเป็นในส่วนของกสนรมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลลานนาที่เป็นพี่เลี้ยงด้านเทคโนโลยีด้านนวัตกรรมที่มาร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็อุทยานแห่งชาติศรีนานา <c oughs> แล้วก็ด้วยตัวสถานีด้วยค่ะ <c oughs> ตัวสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงที่เป็นพี่เลี้ยงในพื้นที่หน่วยจัดก,การต้นน้ําอย่างเงี้ยค่ะเนื่องจากเราทํางานในพื้นที่เนาะมันจะอยู่ภายใต้กรอบอยู่ภายใต้เขตของกฎหมายอุทยานอยู่ภายใต้ความถูกต้องความเหมาะสมของ พื้นที่ในเชิงลักษณะภูมิประเทศที่บีบบังคับให้พวกเราต้องทํางานร่วมกันอย่างนี้คะ่ะมันเลยเป็นโครงการที่ยกระดับแต่บูรณาการหน่วยงานเยอะแย,ยะมากมายด้วยความสมบูรณ์ขององค์ประกอบที่เป็นหน่วยงานที่ต้องทํางานในพื้นที่สถาน,นีด้วยอยู่แล้วอะค่ะอืครับพูดถึงดอยม่อนล้านเนี่ยนะครับอยู่ในพื้นที่อำเภอพร้าวใช่ไหมครับครูครับ ใช่ค่ะถ้าเรามองแล้วเนี่ยในพื้นที่เมืองพราวนี่ค่อนข้างที่จะไกลเหมือนกันนะฮะหมายถึงว่าไกลาจากโตเมืองออกไปเนี่ยค่อนข้างที่จะไกลเลยทีเดียวแล้วก็อยากจะถามคุ้ครูนะครับว่าเรื่องของสภาพความเป็นอยู่เองก็ดีเนี่ยนะครับของประชาชนในพื้นที่โดยเฉพาะที่แถบดอยม่อนล้านเนี่ยนะฮะเขามีวิถีชีวิตหรือว่าภูมิสังคมในพื้นที่เนี่ยยังไงครับผูครับเมื่อก่อนเนี่ยชุมชนก็ทําเกษตรอย่างเงี้ยนะคะทำเกษตรบนพื้นที่สูงปักผ้าทักผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะครับ สมัยเมื่อก่อนก็จะเป็นแบบวิถีชนเผ่าชาวเขาอะไร้ยคะแต่ด้วยระบบเศรษฐกิจตอนนี้ที่เข้ามาก็จะมีคือเศรษฐกิจต่างๆที่หน่วยงานเข้าไปส่งเสริมแล้วก็การพัฒนาเติบโตอของด้านเศรษฐกิจในพื้นที่ตอนนี้ก็คือผลผลิตหลักของชุมชนก็จะเป็นในส่วนของเรื่องของกาแฟเป็นสส่วนใหญ่หแต่ทีนี้ก็คือเคื่อเศรษฐกิจเดิมที่มันยังคงเหลืออยู่ในชุมชนเช่น การปลูกข้าวบนดอยที่ต้องปลูกเพื่อบริโภคอะไรเงรี้ยค่ะการทอผ้าการอะไรก็ยังคงมีมีอยู่ครับแต่ปัจจัยเหล่านี้การเจริญเติบโตเหล่านี้มันก็มีการเปลี่ยนแปลงในตัวของมันทาลายของการเวลามันทําให้วิถีวัฒนธรรมและทุนในชุมชนเนะะี่ยค่ะมันเกิดการเปลี่ยนแปลงไปทั้งในแง่ที่ดีแล้วก็ไม่ดีอย่างเงี้ยคะ่ะก็มันเป็นโครงสร้างทางด้านสังคมเนาะที่เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ในส่วนของการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ยอืเราก็มองร่วมๆกันมองช่วยกันมองนะคะคเพราะฉะนั้นตัวมอร้านโมเดลที่เรามาพัฒนาโครงการให้กับชุมชนเนี่ยเราจึงย้อนกลับไปหาจุดที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงอแล้วเราจะทําอย่างไรที่จะรักษาตัวเหล่านั้นไว้ให้คงอยู่คู่กับชัติพันธุ์ให้อยู่คู่กับชุมชนได้นะคะค เราต้องยอมรับว่าโครงการอาชีพที่เราเข้าไปพัฒนาเนี่ยมันไม่ได้สามารถเปลี่ยนแปลงจากอาชีพหลักที่เป็นด้านการเกษตรบนพื้นที่สูงหรืออะไรมาทําในสิ่งที่เราเข้าไปพัฒนาแต่เราพยายามเติมเต็มครับรายได้ช่องว่างของรายได้ให้กับชุมชนด้วยทุนที่ชุมชนมีอย่างกรณีตัวอย่างงานหัตถกรรมบนพื้นที่สูงนี้นค่ะครับณปัจจุบันเนี่ยข้างบนเนี่ยก็จะเป็นชาติพันธ์อาคารชั้นสวนใหญ่ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าวิถีวัฒนธรรมของเขาเนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นละจากเมื่อก่อนปักผ้าเองเนาะก็จะเป็นการซื้อขายเป็นการแลกเปลี่ยนสินค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะวิถีวัฒนธรรมเหล่านี้มันค่อยๆที่จะหายไปจากการปักผ้าตอนเนี้ยเป็นแบบจักรปักละอ๋อไมเป็นจักรับใช่ค่ะเป็นแบบจักรปักละเพราะเป็นจักรปักมันก็มีการดีไซน์ใส่ลงไปในคอมพิวเตอร์ในจักรที่มีเทคโนโลยีเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ัวแปรเหล่านี้หรือการพัฒนาเปลี่ยนแปลงเหล่านี้มันทาให้งานหันยกรรมบนพื้นที่สูงที่มีคุณค่าเนี่ยมันค่อยๆหายไปใช่ครับแล้วอย่างบางลวดลายที่มันเป็นลายที่มีความหมายกับชาติพันธุ์เนี่ยมันเริ่มผสมกลมกลืนกันไปหมดละอะไรอย่างเงี้ยค่ะเมื่อรันโมเดลเลยเข้าไปที่จะพัฒนาโดยถอดองค์ความรู้ก่อนถอดองค์ความรู้ที่ชุมชนมีถอดองค์ความรู้ที่มันหายไปแล้วเราเก็บและรักษาไว้พัฒนาต่อยอด กระบวนการบางอย่างเนี่ยชุมชนไม่สามารถทําได้ลายอย่างเย็บผ้าอย่างเงี้ยค่ะข้างบนเมื่อก่อนไม่มีไฟฟ้าเนาะใช่ครับชุมชนก็ยากที่จะประกอบเป็นตัวเป็นแพทเทิร์น pattern, เป็นดีไซน์เป็นอะไรที่มันมันเป็นตัวรูปแบบออกมาใช่ใชเป็นตัวรูปแบบออกมาอะไรเงี้ยค่ะเราก็เข้าไปถอนองค์ความรู้รายได้ที่ชุมชนจะได้ก็คือจากการปักผ้าลายโบราณครับหลังจากนั้นลายผ้าที่เราได้เนี่ยเราก็มาดีไซน์ ให้มันร่วมสมัยโดยเราร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยียชุมงคลลนานนานในการเอานัากศึกษาของหลักสูตรสิงห์ทอและเครื่องประดับเนี่ยค่ะขึ้นไปออกแบบดีไซน์ให้ร่วมสมัยแต่โจทย์ของมันคือต้องคงความเป็นอาคาเพราะฉะนั้นการถอดองค์ความร้วงแต่สเต็จแรกเนะี่ยมันจะต่อยอดมาถึงการออกแบบที่มันร่วมสมัยแต่ยังคงความเป็นตัวตนของชาติพันธุ์โดยที่ การออกแบบหรือการพัฒนาเนี่ยเราจะไม่ไปทำลายวิถีวัฒนธรรม,มในการเป็นอยู่ของชุมชนอย่างเงี้ยค่ะ,คะการมิกแอนแมทหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดจากดีไซน์หรืออะไรมันจะต้องอยู่บนพื้นฐานความสวยงามของชาติพันธุ์เพราะว่าทุกลวดลายบนเสื้อชาติพันธุ์จะมีความหมายหมดเลยค่ะ,คะอย่างบางลวดลายเนี่ยมันเกิดกมาจาก แมงมุมเที่ยวหมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันเป็นวิถีวัฒนธรรมเป็นวิถีการเติบโตของช่วงวัยของชาติพันธ์เนาะถ้าเราศึกษาดีๆแต่ละลวดลายเนี่ยมันจะมีความหมายหมดเลยว่ามันมันเติบโตมันจากอะไรมันมีแนวแนวคิดยังไงมันมีการมองยังไงอย่างไรละโอละเทละช่องอะไรเนี่ยคือมันจะมีชื่อลายหมดเลยนะคะในความหมายของชาติพันธุ์เราก็เก็บรวบรวมเหล่าเนี้ย แล้วก็ส่งต่อในความรู้เหล่านี้กลับคืนให้กับชุมชนในมิติของความรู้ที่ชุมชนจะต้องมีอยู่อย่างนี้ค่ะแล้วก็สร้างมูลค่าทางด้านเศรษฐกิจด้วยการเอาลวดลายตัวเนี้ยมาแปลรูปมาพัฒนาบวกกับการดีไซน์ที่ร่วมสมัยที่คนข้างล่างเราเราเนี่ยสามารถสนใจได้เนาะแต่ยังคงความเป็นชาติพันธุ์ที่มันถูกต้องสวยสดงดงามอย่างนี้ค่ะได,ได้จากการตักผ้า หรือไรายได้จากการจําหน่ายสินค้าตัวเนี้เราก็กลับคืนให้กับชุมชนหักลบจากต้นทุนค่าใช้จ่ายรตรงกลางทางแล้วเนี่ยเราก็กลับคืนให้สู่ชุมชนในรูปแบบของสากรเพราะว่าตัวมอนร้านโมเดลของเราเองนะคะเราน้อมนําทฤษฎีใหม่มในการเข้าไปพัฒนาพื้นที่นะคะคแต่มันก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปแรกๆที่เราเข้าไปส่งเสริมและพัฒนาเนี่ยชุมชนจะอยู่ในระดับของพึ่งพาตนเอง ทำได้ละแต่ตอนนี้เราค่อยๆขยับให้ชุมชนเห็นพาชุมชนคิดพาชุมชนทำใช้ระยะเวลาพอสมควรค่ะกับการเติบโตของ Model, อมอนลาโมเดลแต่ว่าก็พยายามที่จะทําทุกอย่างให้อยู่บนปลายทางที่จะส่งเสริมความยั่งยืนให้กับชุมชนได้ค่ะครับพูดถึงแล้ว ในส่วนของไอเดียหรือว่าความคิดแนวความคิดแนวทางต่างๆที่ทางคุณครูเองเนี่ยนะครับไปมอบให้กับชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยนะครับโอเคแหละมันเป็นความที่เราอยากจะพัฒนานวัตกรรมต่างๆนะครับแล้วก็พัฒนาในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีให้กับชาวบ้านที่นั่นแต่แน่นอนและครับว่าเรื่องของการ เปลี่ยนแปลงของเขาเนี่ยเขามีการยอมรับมากน้อยแค่ไหนไหมในช่วงแรกๆเป็นยังไงแล้วก็หลังจากที่เห็นผลดีแล้วเขามีความคิดต่างจากเดิมมากน้อยแค่ไหนยังไงบ้างไหมครับคุณครูครับช่วงแรกๆที่เข้าไปก็ลําบากพอสมควรค่ะแต่ต้องใช้เราต้องมีเวทีในการพูดคุยกับชุมชนเนาะต้องรับฟังของชุมชนทั้งบวกและลบที่เขาสะท้อนกับตัวโครงการที่เราจะไปพัฒนาครับต้องอธิบายให้เขาว่าตอนเนี้ยเราอยู่ในยุของการพัฒนาไปรูปแบบไหนรเราจะพาเขาเดินไปเนี่ย เขาจะได้อะไรจากโครงการที่เรานําเข้าไปพัฒนาอแล้วโครงการที่เราเข้าไปพัฒนาเนี่ยมันตอบโจทย์ชีวิตเขาจริงไหมมันไปสร้างภาระให้เขาหรือเปล่าคือเราต้องยอมรัาว่าเทคโนโลยีบางอย่างเดนอนวัตกรรมบางอย่างที่นักวิชาการจะเข้าไปสร้างให้กก่ชุมชนเนี่ยบางทีมันเป็นคอนเซ็ปที่ถูกต้องนะคะในการที่จะหาหางงบประมาณมาซัพพอร์ตในการทํางานแต่ทีนี้เนี่ยในการทํางานเนี่ยในการคิดของเราเนี่ยอะไรก็ตามที่มันเป็นภาระ ที่ไม่ใช่ที่มันเป็นภาระกับชุมชนเนี่ยเราพยายามจะไม่ทําเพราะฉะนั้นหลักๆในการจุดเริ่มต้นของการทําแผนเราต้องหาทุนชุมชนให้เจอเมื่อไหร่ที่เราหาทุนชุมชนได้เจอเนี่ยแล้วเราต่อยอดเนี่ยชุมชนเขาจะเดินตามไปกับเราได้ทีละนิดทีละนิดแรกๆเนี่ยอาจจะําบาาเพราะว่าเขาค่อนข้างที่ไม่เข้าใจครับเพราะว่าอย่างผ้าฝ้ายเนี่ยเราไปรื้อฟื้นให้เขาทําผ้าฝ้ายเนี่ยก็ยากละยากมากนะคะเพราะว่าตอนนี้มันเป็นผ้าทูลเลยหมดละเป็นผ้าที่แบบว่า มีโพลีเอสเตอร์เป็นส่วนผสมเนาะเพราะมันง่ายกับการปักแล้วก็มันจะเป็นผ้า T T L ที่เขาเรียกว่าผ้าตากระสอบเพราะฉะนั้นวิถีวัฒนธรรมอย่างงานหัตถกรรมของผ้าอาคารเนี่ยมันมันแปลสภาพเป็นลายคอสติคหมดละแล้วอันเก่าเนี่ยมันหายไปอแรกๆเนี่ยเราไปเริ่มให้เขาแบบว่าปักปักในผ้าผ้าฝ้ายเหมือนเหมือนชีวิตวิถีดั้งเดิมที่เขาเคยเป็นอย่างเงี้ยคะ่ะก็ปก็ไปสร้างความเข้าใจพอสมควรแล้วก็เราก็พยายามหา เราก็ชาพยายามใช้งระมาณที่มีน่ะนะคะคต้องต้องต้องย้อนกลับไปอี่นิดนึงว่าหลังจากที่เราบูรณาการร่วมกันเนี่ยบูรณาการร่วมกันระหว่างหน่วยงานของกอสนมหาเลยที่มีราชมคลค้าันนาอุทยานแห่งชาติศิรันนาแล้วก็หน่วยจัดการต้นน้ำแล้วก็รวมถึงสถานีกเกษตรที่สูงของม้าลเนี่ยเราบูรณาการร่วมกันแล้วเราจะทําแผนแล้วซึ่งแผนตัวเนี้ยตอนนั้นมันยังเคว้งอยู่เรายังไม่มีงบวมานในการเข้าไปปททททําาาาาครรรรรรััับแตตต่่่เเเมีีชอองงงงนนนนนึ้ยย็กะววิศส เราก็ทําแผนมอลานน,นเดียตัวนี้ไปเสนอของโวมันกับก,บกบระทรวงวิทยาศาสตร์เราได้งบประมาณมาส่วนหนึ่งจากกระทรวงวิทยาศาสตร์ก่อนที่เขาจะเป็นอวนะคะครับก็ได้งบปรมะมาณมามาทําแล้วก็ผลักดันโครงการตัวนี้อยู่ประมาณสามปี S <S ตั้งแต่ปีหกศูนย์หกหนึ่งหกสองแล้วก็จนเป็นถึงหกสามประมาณนี้ค่ะทีน,นี้อพอถึงพอ,พอมีงิมาในการทํางานแล้วเนี่ยค่ะคช่วงแรกๆเนี่ยต้องยาว่าเราก็บริหารจัดการกันอะก็คือชุมชนลักษณะของชุมชนเมืองที่สูงคือเขาทําแล้วเขาต้องได้เงินครับถ้าเขาทําแล้วเขาไม่ได้เงินเนี่ยเขาจะจะจะ,จะรู้สึกว่าเขาไม่ได้อะไรเลยอะเขาไม่ได้ค่าตอบแทนอะไรเลย,เ,ลยเพราะฉะนั้นช่วงแรกๆที่เรา,ท,เรา,ท,เราที่เราที่เราทํากันเนี่ยเรายังไม่มีตลาด ครับแต่เราต้องทาให้เขาได้เงินเพราะฉะนั้นเราก็พยายามระดมอ่ะสะภาพกําลังที่มีทั้งบุคลากรทั้งบุคลากรในพื้นที่ทั้งหัวหน้าหน่วยงานต่างๆทั้งอาจารย์มหาวิทยาลัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะครับแล้วก็พยายาม,มาหาเงินอ่ะไปไปซื้อของชาวบ้านมาก่อนเพื่อที่จะเอามาประกอบเป็นรูปเป็นล่างเนาะตอนนั้นมันยังไม่ได้ประกอบเป็นรูปเป็นล่างครับแล้วพอมันประกอบเป็นตัวแพทเทิร์นเสร็จอะไรเสร็จเนี่ยมันก็โชคดีอีกอย่างหนึ่งที่ ที่เราได้มาหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนานนะะะเนี่ยค่ะซึ่งเขามีโมยักศิลปชีพระหว่างประเทศก็คือศักดิ์สิทธิ์พาเราไปออกงานนิทรรศการมันก็เลยเป็นจืดเติเ่มต้นที่เราเริ่มมีตลาดให้กับหัตถกรรมบนพื้นที่สูงภายใต้คอนเซ็ปต์โปรเจกต์ตตมอนลานโมเดลให้กับชาวบ้านแล้วค่อนข้างที่จะได้รับกระแสาการตอบรับในการออกงานร่วมกับกศักดิ์สิทธิ์เนี่ยค่อนข้างที่จะดีะคะ่ะ <c oughs> แล้วก็ได้รับความอุเคราะ์จากศักดิ์สิทธิ์ก็คือศิลปชีพระหว่างประเทศเนะะี่ยค่ะทุกปีตั้งแต่ปีหกหนึ กสองหกสามเป็นต้นมามก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เราสามารถที่จะกระจายรายได้กับคืนสู่ชุมชนค่ะแล้วก็ธนาคารออมสินค่ะที่มองเห็นช่องทางเหล่านี้เออ่ก็ให้โอกาสให้ให้การตลาดากับชุมชนมามันก็จะเป็นช่องทางเล็กๆน้อยๆค่ะแล้วประกอบกับทางกสนเนาะเรามีโครงการในการทำร้านค้าออนไลน์ให้กับชุมชนกสนอัมพเท้าว่ะค่ะก็จะมีร้านค้าออนไลน์ที่ชื่อว่าม่อนร้านตอบที่เป็นตัวกลางในการกระจายสินค้า ในในในแง่ของงานหัตกรรมด้านออนไลน์ให้กับชุมชนก็จะเป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งที่สามารถระบายสินค้าให้กับชุมชนแล้วก็สามารถเกิดเกิดเขาเรียกอะไรเเกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนให้กับชุมชนเล็กๆน้อยๆจากรายได้ที่เขามีอย่างเนี้ยค่ะครับอืมก็ถือว่าเป็นเรื่องของการ พัฒนาจากการเริ่มต้นที่อาจจะมีการเริ่มพูดจาพูดคุยแต่ว่าดีตรงนี้ครับครูครับผมชอบตรงที่บอกว่าให้ประชาชนในพื้นที่เนี่ยนะครับมีส่วนร่วมคือรับฟังเขาอะไรก็ตามที่เขาเนี่ยมีส่วนร่วมหรือว่าคนในชุมชนมีส่วนร่วมเนี่ยมันจะเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืน นะฮะแล้วเขาก็จะอยู่กับสิ่งเหล่านั้นเนี่ยนะครับได้อย่างยั่งยืนต่อเนื่องต่อไปนั่นเองนะครับทีนี้เนี่ยในเรื่องราวของการพัฒนาการเกษตรบ้างในเรื่องราวของพื้นที่นี้เนี่ยนะครับเหมาะในการที่จะทําอะไรบ้างนอกจากที่ครูบอกว่าปลูกกาแฟแล้วอะไรแล้วเนี่ยนะครับเขายังมีเรื่องของการนําพืชพันธุ์อะไรต่างๆมาพัฒนาในพื้นที่นี้หรือเปล่าหรือว่ามีการพัฒนาอะไรเพิ่มเติมอีกเกีกเก่ยวกับด้านการเกษตรบ้างครับคุณครูครับจริงๆในพื้นที่ของการเกษตรเนี่ยนะคะนอกจากกาแฟตอนนี้ที่เป็นพืชเศรษฐกิจหลักเนี่ย ตัวตัวพืชตัวตัวพืชเศรษฐกิจที่อยู่ในพื้นที่ส่วนมากก็จะเป็นผล,ลไม้บนพื้นที่สูงอะคะ่ะเป็นทอ้อเป็นบวยเป็นเป็นเป็นมันเบอร์รี่เป็นอะไรเงี้ยค่ะ oh. ที่เขาปลูกตามพื้นที่สูงอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะครับอในส่วนของของชุมชนบนพื้นที่สูงเนี่ยถ้าพูดถึงในแง่ของผลิตทางการ,กรเกษตรที่เป็นมันก็จะมีหลายอย่างนะคะมีชามีกาแฟมีผลไม้พื้นที่สูงซึ่งอการขายเหล่าเนี้ย เศรษฐกิจเหล่านี้มันมีกลไกลทางด้านการตลาดที่เขาสามารถขายได้อยู่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยผลไม้ที่เขาขายได้ในแต่ละปีเป็นท้อเป็นบวยเป็นลูกพับเป็นอะไรเนี่ยค่ะเขาก็จะขายดาได้ตามตามระบบเศรษฐกิจของของผลไม้เหล่านี้ที่มันมีอยู่แล้วแต่ทีนี้ถามว่าตัวมอนรานโมเดลเราเข้าไปทําอะไรคือผลไม้บางปีเนี่ยมันจะมีราคาถูกราคาแพงคราคาที่มันตกเกตดอะไรอย่างเนี้ยค่ะเราจับตัวนั้นะตัวที่มันเสีย ตัวที่มันเป็นรายได้หลักของชุมชนนี่เราจะไม่ปิดแตะเพราะว่าเราถือว่าชุมชนอยู่ได้ระดับหนึ่งตามระบบของของเศรษฐกิจผลไม้เมืองหนาวที่มันเป็นอยู่แล้วแต่เราไปจับเอาของที่มันจะบูดของที่มันตกเกตของที่มันจะเน่าจะเสียเนี่ยมาแปลพัพพฒนาแล้วก็มาแปลรูปเป็นแปลแปลรูปมูลค่า,าผลไม้เมืองหนาวในแง่ของการเกษตรที่เราทํานะคะเช่นเช่นอของของพื้นที่ ข้างบนบ้านอบราชาอ,อย่างเงี้ยค่ะเราก็ปักหลักว่าจะเป็นต้องแต่รูปผลิตทางการเกษตรก็จะมีสองวาลูเชนที่เราพัฒนาคือในแง่ของเครื่องสําอางกับ,ก,บกับอาหารการกินอย่างเงี้ยสมมติเครื่องสําอางเช่นอ่าสบู่ลูกไหนโลชั่นลูกไหนลิปบาลลูกไหนเซลทํมมือลูกไหนอะไรเงี้ยค่ะครับเพราะว่าตอนนั้นตอนนั้นด้วยด้วยก่อนที่จะเกิดโควิดอะเนาะเออครับมัน <laughs> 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 มันก็จะเป็นมันก็จะเป็นอะไรที่เราเราคิดคอนเซ็ปต์มาว่าเออเราจะทําอย่างไรให้ให้ผลไม้เหล่าเนี้ยมันแปลรูปโดยนําเทคโนโลยีเข้าไป <c oughs> แต่บางอย่างเนี่ยพอเราเอาเข้าไปแล้วเนี่ยคะ่ะ <c oughs> บางอย่างมันมันเป็นเทคโนโลยีที่ชุมชนทําได้ยากอ่ะ <c oughs> <c oughs> ซึ่งมันก็ต้องยอมรับว่าบางอย่างเนี่ยโครงการเราเราคิดมาดีนะคะ <c oughs> แต่พอเราเข้าทาจริงๆริอ่ะทักษะการเรียนรู้หรือการตอบรับเนี่ยของชุมชนเนี่ยมันก็จะ มันก็จะตอบสนองได้น้อยแล้วการที่จะมาทําเหล่าเนี้ยค่ะมันมันจะต้องใช้ชุมชนหรือประชาบ้านเนี่ยที่มีความรู้จริงๆเช่นเด็กรุ่นใหม่ที่เขาไปเรียนหนังสือในเมืองเด็กรุ่นใหม่ที่เขาจบมีการศึกษาระดับหนึ่งที่พอเข้าใจในเรื่องเหล่าเนี้ยมาเป็นธรรมเราพยายามที่จะสร้างสร้างคนเมื่อรันโมเดลของเราเนี่ยค่ะมเราไม่ได้สร้างแค่โปรดักที่เปพัฒนาพื้นที่ปลายทางของมันจริงๆเนี่ยเราพยายามพยายามที่จะสร้างคนให้เข้าใจในกระบวนการที่เราเข้าไปทําเพื่อที่จะให้ พอมันหมดเงป่อมาณแล้วอ่ะบุคคลเหล่าเนี้ยจะจะได้สามารถใช้ใช้องค์ความรู้ทีม่มีใช้ใช้ทักษะที่เราไปสร้างให้เนี่ยพัฒนาต่อยอดไปสู่ชีวิตเขาต่อไปอย่างเครื่องสำอางนี่ก็เหมือนการมันเป็นมันเป็นปัญหาที่เราเราเราเห็นได้ชัดเลยว่า ชุมชนชุมชนยังขาดและก็ยังไม่พร้อมต่อการพัฒนาในสิ่งเหล่านี้แต่มันไม่ได้ทําให้เราท้อเนาะเราก็พยายามไปหาคนรุ่นใหม่ที่เข้าใจแล้วก็สร้างคนรุ่นใหม่เหล่านี้ให้มาเป็นคาสเตอร์ที่เป็นผู้ประกอบการที่เข้าใจอแล้วอาจจะต่อยอดโดยใช้ระบบ O E M เข้าไปพัฒนาเพื่อสร้างให้เขาเป็นผู้ประกอบการพอมีผู้ประกอบการเกิดขึ้นในพื้นที่เราเนี่ยที่เกิดจากการสร้างคนของเราเนี่ยผู้ประกอบการเหล่าเนี้ก็จะไปแปลรูปผลผลิตที่อยู่ในทุนในเือของชาวบ้านทั่วไป มันก็จะเป็นคัสเตอร์อีกคัสเตอร์หนึ่งที่สร้างคนขึ้นมาให้ให้ให้คนเนี่ยเป็นผู้นําในในการพัฒนาสินค้าให้กับชุมชนอย่างเงี้ยค่ะอืมครับอ๋อก็อันนี้ก็จะเป็นในแง่ของของซึ่งสำอางที่เกิดจากผลผลิตทางการเกษตรขึ้นมาอ๋อแปลว่ามีโปรดักต์หรือว่ามีผลิตภัณฑ์หลายต่อหลายอย่างเหมือนกันในพื้นที่นี้ใช่มค่ะมีโปรดักต์ว่ามอนลาร์ตมอลลารโมเดลเนี่ยเราจะวางรูปแบบไว้ทั้งหมดสาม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 เชนในการพัฒนาก็คือหนึ่ง การรักษาต้นน้าที่เป็นต้นน้ําเกี่ยวกับธรรมชาติวิถีธรรมชาตินะคะคอันที่สองก็คือหัตถกรรมบนพื้นที่สูงหัตถกรรมบนพื้นที่สูงเนี่ยก็แตกออกมาอีกเป็นลาหูเหลืองเป็นอาคาเป็นกระเหลี่ยง<ล>เป็นอะไรอย่างเนี้ค่ะครับแล้วก็จะมีคาแรคเ,เตอร์ของชาติพันธุ์แต่และชาติพันธุ์เนี่ยชัดเจนที่เราจะไม่ไป เหมือนอย่างที่บอกข้างต้นนะคะ,คะเราจะไม่ใช้การดีไซน์ไปทําลายวิถีวัฒนธรรมของเขาอะน,นะคะ,คะแล้วก็ยังมีวาลุเชนในการแปรูปและพัฒนาผลิตท,ทางการเกษตรบนพื้นที่สูงอย่างเงี้ยค่ะอย่างตัวชาอัดส,สาอย่างเงี้ยค่ะเราก็มาพัฒนาเป็นสเปรย์จิตจิตกินเท้าอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ามมาเป็น<ช>อะไรที่มันแล้วก็แล้วก็ได้รับความอนุเคราะห์จากภาครือข่ายก็คือสถาบันชาของมหาวิทยาลัย แม่ฟ้าหลวงมาเป็นพี่เลี้ยงในการช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอืเพื่อที่จะทําให้งานคุณภาพงานเหล่าเนี้ยมันมีคุณภาพคแต่สิ่งเหล่าเนี้เราต้องยอมรับว่าพอเราไปทําบนพื้นที่สูงเนี่ยการศึกษาของกสน,นเนี่ยสคาคัญเพราะว่ามันจะพาให้ชุมชนเนี่ยความที่จะศึกษาและเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ไปคแล้งบเออ่แล้วก็โครงการเนี้ยมันไม่ได้สอนแค่แค่ชุมชนอะนะคะมันไม่ได้สอนแค่ชาวบ,บ้านแต่มันยังสอนครูในพื้นที่ให้เรียนรู้เหล่าสิ่งเหล่าเนี้ย ควบคู่ไปด้วยกันในการพัฒนาจากจากท่อนำเลี้ยงจากมหาวิทยาลัยที่ส่งเข้ามาไงคะเพราะมหาวิทยาลัยเนี่ยบทบาทหน้าที่ของเขาคือบริการวิชาการแล้วก็งานวิจัแล้วก็บูรณาการบทบาทหน้าที่ของแต่ละหน่วยงานเนี่ยสู่ร่มเดียวกันเลยคือร่มของมอนลนโมเดลคพอเงื่อนงำของกระทรวงวิทยาศาสตร์หมดเท่ากับภารกิจของมหาวิทยาลายัยหรือหลายๆที่ยางหมด แต่ก็สนอเราจะไปรับช่วงต่อเพราะเราเป็นครูที่อยู่ในพื้นที่อยู่แล้วครับ่จะไปรับช่วงช่วงต่อองค์ความรู้เหล่านี้ไปพัฒนากับชุมชนต่อไปภายใต้ภารกิจงานการศึกษาที่เรามีอย่างนี้ค่ะก็พยายามสร้างคัตเตอร์ของหน่วยงานให้ต่อต่อกันเพื่อให้สิ่งเหล่านี้มันยั่งยืนสู่สกับชุมชนต่อไปครับแต่ในขณะเดียวกันเราก็พยายามที่จะหาง,ง้งมาและโครงการไปทําเรื่อยๆนะคะเพราะว่าชุมชนบนพื้นที่สูงก็ก็ยังขาดโอกาสอีกหลายอย่างโครงการบางโครงการเราเราทํา เราทําไปแล้วมันก็ยังไม่ซักเซตเท่าที่ควรแต่ก็พยายามที่จะหาจะหาสิ่งที่ดีที่สุดเพราะเราเรายังต้องเป็นหน่วยงานที่ทํางานในพื้นที่แล้วก็สนอง <c oughs> งานใต้ลงมพระบร,รมีต่อไปค่ะ อืม <esta? S 2> ครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของการพัฒนานะครับในพื้นที่ดอยม่อนล้านแห่งนี้นะครับแล้วก็แน่นอนว่าพูดถึงเรื่องราวของความสําเร็จเนี่ยนะครับเราก็เห็นอยู่แล้วแล้วก็เรื่องราวของการพัฒนาโดยเฉพาะการที่ให้ประชาชนหรือว่าให้คนในพื้นที่นั้นมีส่วนร่วมถือว่าเป็นสิ่งสําคัญในการที่จะพัฒนาพื้นที่แห่งนี้ด้วยนะครับเอาละครับในวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับนางสาวนันนพัชชัยสวัสดิ์นะครับหรือว่าครูน้องครูกศนเพอเพร้าสํานักงานกศนจังหวัดเชียงใหม่ที่ร่วม คุยในวันนี้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับคุณครูครับขอบคุณมากค่ะขอบคุณที่ให้โอกาสค่ะครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนํามาฝากกันครับในช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองชการกองทัพไทยนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วผมสิทธิชัยกําเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสําหรับวันนี้สวัสดีครับเสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือเสียงนี้ ต้องการความรวดเร็วเสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นเนได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทางเพราะหนึ่งชีวิตของเขาเป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคนผู้ป่วยฉุกเฉินโทรสายด่วน1669ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิตด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย